ภาพที่จัดงานนะครับแล้วขอบคุณแม่ที่มาร่วมงานทุกคนแล้วขอบคุณไปยังที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับก็ดีใจมากครับทุกปีที่มีแม่นะครับที่ ผมเอารู้สึกว่าไม่มัน นะครับมันที่ได้จัดงานให้ผมทุกๆปีนะครับก็รู้สึกขอบคุณของแม่ทุกคนจริงๆนะครับ ก็ ต้องบอกว่ายอมรับว่าถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ถ้าจะติดตามแต่แรกนะผมรู้ว่าแม่ๆทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าเอาจริงแบบมาถึงทุกวันนี้ผมก็ยังบางทีก็มานั่งคิดกันดูว่ามาได้ยังไงครับนะครับน้องมันเป็นเรื่องที่แบบมันเกินคาดจริงๆนะครับแล้วก็ มันเหมือนความฝันนะครับที่ที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับทั้งนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้ได้นะผมอาจจะถ้าผมยืนคนเดียวมันผม มันยืนไม่ได้นะครับเนาะที่มันได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันต้องมีแม่ที่คอยสนับสนุนมันก็เหมือนแรงผลักดันนะบางทีมัน มันคือกำลังใจที่ดีมากนะครับบางทีอาจจะผมอาจจะไม่ได้แสดงท่าทางที่แบบมัน ไม่ได้เห็นใครให้ให้ให้ไม่ไม่ได้เห็นขนาดนั้นแต่ว่าบอกเลยว่าทุกครั้งที่ไปอย่างไปงานอะไรพวกเนี้ยมัน เวลาเราเห็นที่แม่แม่ไปให้กำลังใจมันก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งมันเหมือนอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบมีแรงขึ้นมานะครับมันคือกำลังใจที่ดีมาก ขอบคุณทุกความรักนะครับแม่ขอบคุณตลอดห้าปีที่ที่อยู่ด้วยกันนะครับก็คือนั่นแหละคือมันผมคิดว่าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆนะครับเนาะผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่กับผมได้อยู่ทุกวันนี้มันก็คือความรัก นะครับความรักที่แท้จริงก็คือไม่รักรักผมเหมือนลูกนะครับก็ขอบคุณมากขอบคุณทุก อ่าก็อาจจะมีบ้างที่แบบเออนั่นนิดหน่อยก็ขออภัยตรงนี้นะครับ
ลูกจะไม่ได้ยินไหมคะ
ฮะนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับผม อ่าใช่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ